ยาย
ไปผูกแขน
ยายหาอะไรนะ ฝ้ายผูกแขนมามามาถือไว้ให้
มาแม่ถือให้
พูดอะไรหน่อยสิ ป้าไม่ต้องร้อง
อ้าว
ไม่ต้องกระพริบตาพับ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  ไม่เป็นไรเราไม่ได้ทำ
โอ้ยอย่าแม่ผูกแขน แนวเรื่อยๆหลายๆก็ให้มันผ่านไปแม่ ผ่านไป แต่มันมาเบียดเบียนอีก มีแต่ความสุขความเจริญ อันใดมันเร็วๆหลายๆก็ให้มันผ่านไป มันผ่านไป
ไม่ต้องร้อง
มันไม่ได้ย้อยง่ายได้น้ำตา
เออ ไม่ได้ให้ได้เฮ้ย <laughs> เราต้องสู้เราจะไปร้องทำไม ต้องร้อง
โอ้ยเป็น น้ำตาน้อยอยู่บ่มันไม่ออกมันไม่ออกง่ายๆ
ไม่เชื่อหรอก
เราไม่เสียน้ำตาสักแอ
<laughs> อะไรนะอย่าบอกอย่าบอกนะว่าฝุ่นเข้าตาที่นี่มันสะอาด
ไม่ มัน
อืมไม่ต้อง
น้ำตา น้ำตาหญิงเหล็ก
ไม่ต้อง เออใส่ไว้
ไม่ดอกง่ายๆดอก
อืม
ถ้าไม่เจ็บจริงๆนะไม่ร้อง
อ๋อ ไม่เจ็บแล้วเนี่ย
อันนี้นะแม่ผูกแขนให้ก็เลย ซึมบ้างแต่ไม่ได้ย้อย
อ๋ออันนี้คือน้ำตาแห่งความ
เออ
ความอะไร
มันเป็นกำลังใจ
อ๋อ กำลังใจนะคะ
ธรรมดาล่ะท่านบอกไงก็พอกับแม่กับอึ่งเป็นธรรมดาละพวกเฮา
อืม
แต่ว่าพอได้ว่าเฮาท้อเฮาถอยเลย
ความภูมิใจนะคะ
อันนี้ได้อันนี้ เส้นแรกนู่นตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะวันแม่หรือเปล่า
อ๋อ
วันไหน นี่นี่เนี่ยเส้นเนี้ย
ใช่วันเกิดวันเกิด
วันเกิด
อ่า
อ่าวันเกิดแม่นะ
เออ
ได้วันเกิดแม่ อันเนี้ยมันผูกให้ใหม่ยังขาวอยู่
อ๋อ
แยกไว้แยกไว้อยู่
ตัวบ่อยากผูกให้ยายบ่
บอย่ายกับท่านผูกย่ายเสียอ่อนแหน่ท่านผูกให้ให้ย่ายผูกให้ก็พอแล้ว
ใส่มาจักเส้นแหน่ให้ยให้ป้าผูกให้แน่
โอ้โห
เพราะว่า
ให้
เอาให้ป้าแตนผูกให้ยายนั่นแหล้วเพราะว่าหัวก็ได้สองนาทีหนึ่ง
โอ
ให้ตัวผูกให้
้ยสร้าง
ป้า
เปล่ากันเธอจะผูกให้กันจะคือ มาเสียงแต่พ่นคุยกับเฮาอยู่
ฮะ
เสียงแต่พ่นมาคุยเฮาอยู่
เอ้า ผูกให้ป้าเอาเงินใส่สองพันเด้อ
เอาบ่มีจักบาทเด้ซั่นน่ะตั้งไว้นี่แม่
บอก
ตั้งไว้ตั้งไว้
เออ อ้าว หายกวาดหนีหายกวาดหนีปะคุณ แล้วนะดีแล้วนะอ้าวบัดนี้น้องคงเรียนหนังสือนะเออวันนี้นะ
สิบกี่โมงก่อน เช็ดขี้มูก
ก็เลยว่าเขาเว้านะ
เออเร็วๆสิ่งเร็วๆร้ายๆก็
สิ่งที่เลวร้ายให้ก็อย่าให้พานพบมาเจออีกเด้อขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดี
เอง เอง เองเขาเองเขาคิดเขา
วันนี้นะ
มีเผื่อเขาดนตรี
อืม แล้วก็
เออเออ
ยังไงก็ เราจะยืนเคียงข้างกัน ไอ้ของกันคือเหลือยาวเถอะวะ
แล้วก็ตอบไปแล้วก็ไปอ่านห้องนอกอาจจะ
มันเส้นยาว
ตอบตอบมาดูนะ
ไม่
เส้นนั้น ฝ่ายแม่เอแล้วมั้งไง
เออเพราะเราไปเยี่ยมเบนะไม่เข้าเยี่ยมไม่ได้โรงพยาบาลเขาห้ามเยี่ยมเลย
เอา
ห้ามเยี่ยมแต่เราก็วิดีโอคอลหากันได้
ห้ามเยี่ยมทะ เออใช่ใช่
เพราะว่า
ห้ามเยี่ยม
ค่อยว่าก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นเอ่อ โรคโรคช่วงช่วงนี้ก็คือไม่รู้ใครเอาเข้า
ไม่ต้อง ไป อันนี้จะ ไปที่ศาลต่อนะนี่
ใช่วันนี้น่าจะทั้งวันนะป้า
ไปที่ศาลต่อแล้วก็ นี่ละครั้งแรกในชีวิตจะได้ขึ้นศาลบานนี้เบิ่งเอา เกิดมาก็บ่เคยขึ้นศาล
แม่บอกแม่สู้แล้วแม่พ่อใหญ่สวนอยู่
เออ
ยายบอกใครนะ
บอกพ่อใหญ่สวนแม่ใหญ่สู้อยู่
อ๋อ
มื้อเช้านี้
บอกยายยายชูแล้ว
เออ
หลานรักเจ้าได้ขึ้นศาลแล้ว
อืม มันก็
ขี้มูกย่อย
มันก็ เนาะ
กูว่าแล้ว
เช็ดขี้มูกกันเด้อ
กูว่าแล้วมึงอย่าเซ็ดขี้โมก
เช็ดขี้มูกบ่ได้เช็ดน้ำตา เช็ดขี้มูก
เกิดเป็นคนให้มันมันให้มันให้มันรู้รู้เบิดเนาะ
ไม่มัน
เออมันหูเบิด
มันคุ้มมันคุ้มแล้วมันรู้
เออมันคุ้ม
สว่างขนาดหูเบิดซุหม้องเลยว่ะ
อืม แม่ก็ว่าคือกันนะ
อันกันกันกับบ่อยากหูได้บอกมองจังซี่นะ
อันบ่อยากรู้มันก็รู้เฮ็ดแนวใดเนาะ
เออกันกับบ่อยากหูปานใดเด้
แต่ก็ เขาบอกว่าให้เชื่อในกฎแห่งกรรม
เออ
ทำกรรมดีก็ย่อมจะได้ดีทำกรรมชั่วก็ย่อมจะได้ชั่ว
แต่ว่าเขาก็เชื่อนะ
มันอาจจะมาช้ามาเร็ว
ใช่
ไม่แน่กรรมที่เราทำไม่ดีอาจจะมันมาก่อนแบบนี้เราก็เลยต้องลำบากต้องทุกข์ใจต้องอะไรมากมายแต่สุดท้ายกรรมดีมันก็คงจะมาแทนกรรมชั่วในไม่ช้า
ใช่
ก็ได้ละบาด
เหมือนเอ่อเหมือน บางทีนะคนเขามีเงินมีทองแต่ เราคิดว่าเขามีความสุขนะแม่บางทีเขาทุกข์ใจ
อืม
อืม
เห็นไหมที่เป็นข่าวนะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
เออเห็นไหมที่เป็นข่าว
รู้ข่าว รู้ข่าวก็
เพลงนี้มา
เอออยากดับโทรทัศน์ไว้เด้
ก็ก็ดีเนาะ รู้ข่าวแล้วเราก็บางทีก็มันก็เป็นบทเรียนเนาะ
ทำไมไม่ไปเอาอันนี้กัน
หึ
ไม่เอากัน เอาต่อท้ายไปแล้วนะ
ไม่ดอก นี่
แล้วต่อไปแล้วเอาไปข้างนอก
เดี๋ยว สต็อปไว้ก่อนแป๊บนึง อ่ะมามามาจบพอดีเลย พอดีมา อ๋อค่ะ พอดีไปถึงก็ แค่นี้นะครับวสัน
อ๋อ
เออ
ได้ตอนจบ
เออ
ท่านตอนจบ
ทันตอนสวัสดีครับ <laughs>
มีใครไปก่อนเขาห้ามถ่าย มีนาทีราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ปล่อยถ่ายของเขาข้างนอกช่างก็ที่เอว
อ๋อได้หกนาทีครึ่งอดเอา
อ่าไปกันข้างนอก
ไม่หรอก
ตับไปก่อน
ทำไว้ ยายยายรู้สึกยังไง
เก่งโทรทัศน์นะ
ยายรู้สึกยังไง ยายรู้สึกยังไงแบบ อยู่ดีๆลูกก็มาเป็น เขาเอ่นว่าเป็นโทษเนาะ
ก็ต้อง อืม
เออโดยที่เราไม่ได้ก่อ มีข้อหาโดยที่เราไม่ได้ก่ออะไรเกิดขึ้นมาเลยกับครอบครัวเล็กๆเนาะ อืม
ยายก็เสียใจอยู่นะ เสียใจอยู่
ไปเลยใจตั้งแต่จิตใจเข้มแข็ง
อืม
แกเข้มแข็งแล้วเหรอ
นะ แข็ง
ป้าแตนเข้มแข็งอยู่แล้วเหมือนกับ
ฮะ
ยาย
แม่นี่แหละ
ยายล่ะ
เออ ยายก็เหมือนกันต้องเข้มแข็ง
มันมัน
เออ เราเราเกิดมาเป็นคนเราต้องเข้มแข็ง
ใช่
อย่าให้ใครเห็นน้ำตาง่าย
อ๋อใช่มันแพงนะ
ๆอืม
น้า น้ำตาของน้าต่ายนี่นะแม่ ถ้า ถ้าไม่โกรธเกลียดจริงๆน่ะน้าต่ายจะไม่ร้องถ้าการโกรธการเกลียดนี่จะไม่ร้องนะมันจะร้องออกมาเมื่อตอนต่อเมื่อน้อยใจเท่านั้น
อัน อันไหนจะเกิดก็ต้องให้มันเกิดเนาะ
แม่มันเกิดมาแล้วถ้าปัญหาที่มันเกิดมาแล้วซึ่ง
เออ
ฮะ
เราไม่ได้เป็นผู้กระทำแล้วก็แก้ไขแล้วก็หาช่องทางทุกอย่างที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราให้ได้ตรงเนี้ย
ห้าม ใช่ใช่
ตรงนี้แหละ
ค่ะสำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ